สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปของหวยฮานอย VIP นะครับ ที่เพิ่งออกไปนะครับ วันที่ 18 พฤษภาคม 2563 สูตรนี้เข้า 2 ตัวบนนะครับ ตรงๆนะฮะ ก็คือ 3 ตัวบน 183 2 ตัวล่าง 98 นะครับนี่นะครับ อันนี้ผมจับให้เลข 83 อยู่ชุดสุดท้ายเลยนะครับ ขวามือล่างสุดนะครับ ก็ ถือว่าเป็นสูตรที่แม่นพอสมควรนะครับ แต่ผมเน้นเลขประจำวัน 793 นะก็เลย ไม่ได้ให้เน้นเลข 8 นะครับ อันนี้ก็เป็น ข้อผิดพลาดอย่างหนึ่งครับที่เน้นผิดนะ สูตรถูกแต่เน้นไม่ถูกนะครับ แต่ยังโชคดีที่จับให้ถูกนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับว่าสูตรของ 83 ที่ว่านี้เป็นยังไงนะ ลองดูนะครับ อันนี้ผมไม่ได้เขียน ให้มันสวยๆนะครับ แค่คิดเฉยๆนะ อันนี้ใช้การคูณกันระหว่าง หลัก10บนนะครับ สูตรที่1ใช้หลัก10บนคูณหลักหน่วยบนนะ ที่ผมเน้นไว้จะเห็นว่ามีวงกลมไว้มี6 7 8 9นะครับ เรียงกันเลยนะฮะ เน้นเลข7ครับ ส่วนสูตรหลัก10สูตรที่2ก็เหมือนกันเลยนะครับ6 7 8 9เหมือนกันก็เน้นเลข7เหมือนกันนะครับ แต่เลขที่ออกคือ83นะครับ เลข8หลัก10ชนเลข8นะฮะ ชนแล้วออกคือเลข8นะครับ มาดูหลักหน่วยครับ เลขหลักหน่วยก็คือ3นะครับ มายังไงครับหลักหน่วยสูตรแรกนะครับ อันนี้ก็ เด่น2 3นะครับ2 3 4ผมวงไว้3เลขนะฮะ มันออก3นะครับ ส่วนหลักหน่วยสูตรที่2 8 0 2 แล้วก็4ผมวงเลข2เลข4ไว้นะครับ แล้วก็ทำเครื่องหมายไว้ว่ามันมีน่าจะมีเลข3นะครับ เพราะเลขเดาถูกว่าเลข3เป็นเลขประจำวันนะครับ น่าจะ อยู่ขั้นกลางระหว่าง2กับ4ก็เลย เดาว่ามันมีโอกาสจะมาออกแล้วก็มันชนกับสูตร อันข้างบนนี้นะครับ ข้างบนมี3ข้างล่างมี2กับ4นะครับ3มันอยู่ตรงกลางแล้วมันออกตรงกลางนะครับ ก็ถือเป็นอีกครั้งหนึ่งครับที่เดา เลขตรงกลางได้แม่นนะครับ ก็ ให้ดูสรุปแล้วก็ให้ดูสูตรนะครับ เผื่อบางคน ไม่เข้าใจนะว่ายกมายังไงนะ ผมคิดสูตรทุกอันนะครับ เพียงแต่ว่าอาจจะ เอามาลงหรือไม่ลงนะครับ เพราะการเขียนสูตรครั้งหนึ่งก็ใช้เวลาหลายนาทีนะฮะ อาจจะคิดไว้แล้วก็ได้เลขที่แม่นๆก็เอามาสรุปเขียนให้เลยนะฮะ ไม่ได้เขียนสูตรให้ แต่ถ้ามีเวลาก็จะเห็นว่าผมลงสูตรให้นะครับ ก็ไม่ต้องสนใจสูตรบ้างไม่ต้องสนใจสูตรมากนะครับ เอาเลขที่เราชอบไปซื้อก็พอนะครับ คลิปนี้ก็มีเท่านี้นะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ฝากกดติดตาม ฝากกด Subscribe แล้วก็ฝากกดรูปกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ